สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ วันนี้ก็กลับมาลงคลิปวิดีโอในสูตร 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ 36 ชุดตัวเลขนะครับ ก็เป็นสูตรสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16/09/66 นะครับ ก็ทำสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อดูชุดแยกตัวเลขนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ได้ลงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ก็หลังจากที่หยุดพักไปหลายวันก็กลับมาลงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับสำหรับทางช่อง Workman Channel แอดอัศวินนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ก็หยุดพักไปนะครับ ก็กลับมาลงอีกครั้งในช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ ซึ่งสูตรนี้ตัวเลขก็อาจมีความคลาดเคลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ก็รับชมเพื่อดูทิศทางการไหลของตัวเลข สูตรคำนวณเป็นการคาดการณ์ว่าตัวเลขจะเดินทางไปตามผลคำนวณเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เป็นคำเตือนจากช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้ว ผมก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างที่ออกไปนะครับ ซึ่งก็ตัวเลขก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อดูการคำนวณย้อนหลังนะครับ ว่าในสูตรนี้มีที่มาที่ไป และมีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรและเอาตัวเลขตรงไหนมาคิดคำนวณนะครับ ซึ่งผมก็จะอธิบายในทุกส่วนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณให้ท่านผู้ชมดูว่าส่วนนี้ มีที่มาที่ไปนะครับ ก็จะใช้ รางวัลที่1ในงวดก่อนนะครับนำมาตั้งเพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ โดยใช้หลักแสน1ครั้ง หลักสิบบน1ครั้งนะครับ ของรางวัลที่1ในงวดก่อนนำมาบวกกันนะครับ ตรงนี้หลักแสนคือเลข1หลัก สิบบนคือเลข3นะครับ ก็จะเป็น1บวก3เท่ากับ4นะครับ ก็นำเลข4มาตั้งเป็นแถวแรกนะครับ ก็นับขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับนับเลขนะครับ ก็จะนับจาก4ก็จะเป็น5 6 7 8 9นะครับ ก็นับให้ อยู่6ตัวเลขนะครับ4 5 6 7 8 9นะครับ ก็6ตัวเลขแล้วก็หยุดพักนะครับ แล้วก็ ไปต่อแถวที่2นับขึ้นเหมือนเดิมครับ ก็นับต่อจาก9ก็จะเป็น10หรือว่าลงท้ายด้วยเลข0นะครับ ก็จะเป็น0 1 2 3 4 5นะครับ จากนั้นก็นำแถวแรกและแถวที่2นำมาจับคู่36ชุดตัวเลขนะครับ ก็จะได้ทั้งตัวเลขบนและล่างนะครับ ก็ ทำได้40 41 42 43 44 45 50 51 52 53 54 55 60 61 62 63 64 65 70 71 72 73 74 75 80 81 82 83 84 85 90 91 92 93 94 95นะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะจับคู่ตามนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ ดูตำแหน่งและวิธีการจับคู่ชุดนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากนะครับ ก็มีที่มาที่ไปและผมก็ได้อธิบาย นะครับ ก็ในงวดถัดมาก็ออก ในวันที่ 31/07/66 นะครับ ออก 260 453 2 ตัวล่างออก 11 นะครับ ก็เข้าไปที่2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็คือ 53 นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็ เดินทางมา ระยะเวลาก็หลายครั้งนะครับ ที่ตัวเลขก็มาตามผลนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็มีอยู่ 36 ชุดตัวเลขนะครับ โอกาสตัวเลขมาก็เยอะนะครับ ก็เป็นโครงสร้าง ของตัวเลขที่น่าจะมานะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอเป็นสูตรคิดคำนวณ ก็นำรางวัลที่1ในงวดก่อนนะครับ ก็คือ260 4 5 3 1 1 นะครับนำมาตั้งเหมือนเดิม โดยใช้หลักแสน1ครั้ง หลักสิบบน1ครั้งนะครับนำมาบวกรวมนะครับ หลักแสนคือเลข2หลักสิบบนคือเลข5นะครับก็จะเป็น2บวก5เท่ากับ7นะครับ ก็ นำเลข7ไปเป็นแถวแรกนะครับก็นับจาก7ก็เป็น8 9 0 1 2นะครับก็นับมา6ตำแหน่งนะครับ มี6ตัวเลขในแถวแรก แล้วก็นับต่อจาก ตัวสุดท้ายก็คือเลข2ครับขึ้นแถว2ก็จะเป็น3 4 5 6 7 8นะครับ จากนั้นก็นำมาประกบคู่นะครับสำหรับแถวแรกและแถวที่2ก็จะเป็น 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8นะครับ แล้วก็ 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ซึ่งตัวเลขก็ไปเข้าที่ ตัวกลับนะครับก็คือ8228นะครับ ก็ในงวดนี้ก็เข้าตัวกลับนะครับก็คือ28นะครับ ก็เป็นโครงสร้างตัวเลข36ชุดตัวเลขบนและล่างนะครับ และสำหรับตัวเลข2ตัวล่างก็ไปเข้าตัวกลับเหมือนกันนะครับก็คือ6776นะครับ ก็เป็นสูตรแนวทางตัวเลข คิดคำนวณมาให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับแต่ว่าไปเข้าตัวกลับนะครับ ก็เป็นโครงสร้างเพื่อดู ตัวเลขนะครับว่าตัวเลขอะไรน่าจะมานะครับก็ นำสูตรอื่นมาเทียบเคียงนะครับเพื่อตัดตัวเลขให้น้อยลงไปนะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินทางมายาวนานนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็นำรางวัลที่1ในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ และก็ใช้ตำแหน่งเดิมก็คือ หลักแสน1ครั้งหลักสิบบน1ครั้งนะครับ หลักแสนคือเลข4หลักสิบบนคือเลข8นะครับออก4 7 1 7 8 2 6 7นะครับนำมาตั้ง หลักแสนคือเลข4หลักสิบบนคือเลข8นะครับ4บวก8ก็เท่ากับ12นะครับก็ลงท้ายด้วยเลข2ก็เอาเลข2ไปเป็นแถวแรกนะครับ ก็นับจาก2ก็จะเป็น3 4 5 6 7นะครับก็จะมี6ตัวเลขนะครับในแถวแรก แถวแรกตัวสุดท้ายคือเลข 7 นะครับ ก็ขึ้นแถวที่ 2 ก็จาก 7 ก็เป็น 8 นะครับ นับเพิ่ม 8 9 10 ก็คือเลข 0 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 นะครับ ก็เหมือนกับนับเลขนะครับ จากนั้นนำแถวแรกและแถวที่ 2นำมาประกบคู่นะครับ ก็จะมี 36 ชุดตัวเลข ก็จะได้ 28 29 20 21 22 23 38 39 30 31 32 33 48 49 40 41 42 43 58 59 50 51 52 53 68 69 60 61 62 63 78 79 70 71 72 73 นะครับ และในวันที่ 1/09/66 ออก 915 478 นะครับ และ 2 ตัวบนก็เข้าไปที่ 78 เป็น 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ในงวดนี้ ส่วน 2 ตัวล่างก็ไม่มานะครับ ออก 91 ก็ไม่มี 91 ในโครงสร้างตัวเลข 36 ชุดตัวเลขนะครับ ก็สำหรับงวดนี้ก็เข้าไปที่ 78 ตรงๆบนนะครับ 2 ตัวบนตรง ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะได้รับชมนะครับในคลิปวิดีโอในส่วนนี้ที่ได้ลงไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ถามหาสูตรนั้นสูตรนี้ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่มีเวลาลงนะครับ ก็บางครั้งก็ลงไปแล้วก็ยังถามหานะครับ ถ้าค้นหาไม่เจอก็ให้กดมาที่รูปโปรไฟล์ช่อง YouTube Workman Channel นะครับ แล้วก็จะเจอแถบเมนูหน้าแรก แล้วก็แถบเมนูวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไปที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็จะเจอคลิปวิดีโอที่ผมได้ลงไว้นะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกที่ถามหานะครับว่าไม่เจอคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่งบางคนก็ยังใช้แพลตฟอร์ม YouTube ไม่เป็นนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาถามนะครับ ก็ต้องใช้ความรู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็ลงไปแล้วก็มาถามหานะครับ บอกว่าไม่เจอคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ต้องให้ความสนใจนะครับ ว่ามีวิธีการคิดอย่างไรนะครับ วิธีการดู YouTube อย่างไรนะครับ ก็กดมาที่ช่อง YouTube Workman Channel แล้วก็จะเจอแถบเมนู เพลย์ลิสต์หรือว่า VO ชุมชน เกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถ กดเข้าไปดูในช่องทางต่างๆนะครับ ในช่อง YouTube ก็จะมี โหมดให้เราเลือกรับชมหลายๆอย่างนะครับ สำหรับในวันที่ 16/09/66 นี้ก็รอผลออกนะครับ ซึ่ง หลัก แสนก็คือเลข 9 หลัก 10 บนคือเลข 7 นะครับ9บวก7ก็เป็น 16 นะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลข 6 ก็เอาเลข 6 เป็นแถวแรกนะครับ จากนั้นนับ จาก 6 ก็เป็น 7 8 9 0 1 นะครับ ก็จะมี 6 ตัวเลข จากนั้นก็นับจาก 1 ก็เป็น 2 3 4 5 6 7 เป็นแถวที่2นะครับ ก็จับคู่บน3 6ชุดก็จะได้ 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 7 ก็ตามรูปนะครับ เพราะว่าผมก็บรรยายไม่ทันนะครับ ก็ตามรูปภาพนะครับ ก็รอผลอ่อนครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ บางครั้งก็เป็นการพูดบรรยายไปก็ตามรูปภาพที่มีนะครับ ก็มี อธิบายที่มาที่ไปและมีวิธีการคิดคำนวณ ซึ่งผมก็อธิบายใน หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าผมก็มาบรรยาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ